ยกอกอึบ
เป็นห่วงวันหยุดยาวในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจะมีประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนา และมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในพื้นที่เป็นจำนวนมาก อาจทำให้เกิดผลกระทบต่อการสัญจรของผู้ใช้
ตำรวจบ้าน อาสาสมัครจราจรและอาสาสมัครกู้ภัย ยอดรวม สามร้อยห้าสิบ นาย พร้อม รถยนต์จำนวน สิบห้า คัน รถจักรยานยนต์จำนวน สิบห้า คัน รวม สามสิบ คัน
ครับ
ครับเรียนท่านผู้การตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรี ท่านรองผู้เช่นการป้องกันอุบัติเหตุบนท้องถนนเมาไม่ขับป้องปรามการโจรกรรมทรัพย์สินในช่วงพี่น้องประชาชนไม่อยู่บ้านการเล่นพลุประทัดดอกไม้เพลิงการปล่อยโคม
อึบ มือลง
การให้มีการระดมกวาดล้างอาชญากรรม
ของตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีในวันนี้ ในปีนี้คณะรัฐมนตรีได้พิจารณาการเดินทางมาท่องเที่ยวและพักผ่อน นอกจากนั้นยังเป็นจังหวัดชายแดนมีเพื่อนบ้านเดินทางกลับไปหาครอบครัวและ
เป็นห่วงวันหยุดยาวในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจะมีประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนา และมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในพื้นที่เป็นจำนวนมาก อาจทำให้เกิดผลกระทบต่อการสัญจรของผู้ใช้
ท่านรองผู้บังคับการได้สั่งบังคับมาว่าไว้ก็พอสั่งเริ่มแถวก็ ส่วนการปฏิบัติก็เหมือน ต้นต้น ดังนี้ได้ไหม
ทุกชาตินะครับก็ ในแถวนะครับทั้งหมดแถวตรงจับแถว สมมติเหมือนจริงอ่ะครับ ครับ
ไม่มันเลนมันไกลไง